ค่ะสวัสดี FC แฟนช่องทุกคนนะคะมื้อนี้นนทิยากับมีแนวทางตัวเลขเกี่ยวกับเลขปู่ผู้พันปื๊ดนะคะ เหตุและผลที่นนทิยาบ่ได้ไปทายถ้ำเพราะว่าปู่ผู้พันปื๊ดเข้าผ่าตัดอยู่ที่โรงพยาบาลศรีนครินทร์ขอนแก่นนะคะ เป็นอาทิตย์แล้วนะคะ เพิ่นกระดูกทับเส้นนะคะ แต่ว่าเพิ่นกับฝากแนวทางไว้กับลูกศิษย์เพิ่นนะคะมื้อนี้นนทิยาก็ได้โอนเงิน เข้าบัญชีแม่วงนะคะแม่วงนี่เป็นลูกศิษย์ของปู่ผู้พันปื๊ดนะคะ ทั้งเงินนนทิยาทำบุญกับปู่กับเงินลูกFC นะคะ ให้แม่วงฝากให้ปู่นะคะ แต่ว่าแนวทางของปู่ งวดที่ผ่านมานี่เป็นแบบนี้นะคะ ที่ FC เพิ่นอยากได้เลขวิ่งเลขแลนของปู่ส่วนมากข้างบนนี่จะบ่หลุดนะคะ เพิ่นให้วิ่ง7กับ8มันก็มาทั้ง7ทั้ง8นะคะ เลขออก782เลข2ตัวเพิ่นให้81เลขออก82นะคะ งวดนี้ปู่เพิ่นก็ให้ไว้แล้วนะคะ แนวทางของปู่ผู้พันปื๊ดเพิ่นฝากไว้กับแม่วง แล้วเพิ่นก็ไปอยู่โรงพยาบาลเพิ่นก็ฝันนะคะ ฝันได้เลข3ตัวแดงจึ้งครึ่งหางเดียวนะคะ จะเป็นตัวใดจะให้ไปฟังเสียงสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยากับแม่วงลูกศิษย์ของปู่ผู้พันปื๊ดงวดวันที่1กันยายน2566นะคะ
ฮัลโหล
แม่หวัดดีค่ะ
จ้าสวัสดีจ้าตั้งกล้องแล้วบ่
ตั้งเหรอคะแม่ปู่เป็นยังไงค่ะ คือได้ยินว่าปู่เข้าโรงพยาบาลผ่าตัดแม่นบ่ค่ะ
จ้าเพิ่นพาแล้วเพิ่นออกมาแล้วตัวโทรถามมันหัน
บ่ค่ะ ตอนนี้ออกมาอยู่บ้านแล้วแม่นบ่ค่ะ
ออกมาลูกสาวอันผู้เป็นหมอนั่นเอามาไว้บ้านแล้วว่าซั่นอื่นสิไปเยี่ยมเพิ่นอยู่
ค่ะ ค่ะ ก็มี FC เพิ่นเอาเลขไปวิ่งไปแล่น เพิ่นโอนเงินมาจะเป็นคุณดารานี
คุณราณี
จรัสทอง300บาทนะคะ แล้วก็นนทิยาทำบุญกับปู่ 1,000 บาท เป็นเงิน 1,300 บาท นนทิยาโอนไปบัญชีแม่วงแม่วงไปกดให้ปู่ในเด้อค่ะ
จ้า จ้าจ้าเว้ากันกับเพิ่นอยู่บางนึงหันเพิ่นโทรมาอยู่โอ้อันโทรไปหาเพิ่น
อาจงวดนี้เพิ่นบ่ได้ให้ทายถ้ำที่ว่าเพิ่นให้แม่วงเอาแนวทางให้นนทิยาโทรสัมภาษณ์เอาแม่นบ่ค่ะนนทิยาเข้าใจถือบ่
จ้าจ้าแม่นอยู่เพิ่นวางซั่นล่ะเพิ่นสินั่งบ่ได้
อ๋อผ่าตัดมานี่ นั่งบ่ได้แม่นบ่ค่ะ
สิไปนั่งบ่ได้ดอกมันสิสะเทือน
แม่นแม่นค่ะบ่เป็นหยังแต่ว่าเลขเพิ่นเอามาฝากไว้นำแม่วงแม่นบ่ค่ะ
จะติ แม่นอ่ะ จ้าเลขเพิ่นนั่นเพิ่นก็นั่งแต่วันศีลศีลใหญ่พุ่นละศีลดับบ่หันแหม
เพิ่นนั่งก่อนจะไปผ่าตัดแม่นบ่ค่ะแม่นนทิยาเข้าใจ
จ้านั่ง เพิ่นนั่งคืนนี้ล่ะมื้อเช้าตื่นเช้าเพิ่นก็ไป ขอนแก่น
นั่งก่อนมื้อนึงแล้วก็ไปผ่าตัดเลย
จ้าเออนั่งจังกลางคืนตื่นมื้อเช้าเพิ่นก็ไปหาหมอเลย
อืม
ไปฮอดแล้วเพิ่นก็เตรียมพาด้วยหยังว่าจั่งซี้
ได้ยินว่าเพิ่นผ่าตัดอีหยังก็แม่
อันเพิ่นเป็นอีหยังล่ะเป็นกระดูกทับเส้น
อืม
นี่ว่า อันเลขเพิ่นนั่นกะ อันเอาล่างก่อนเนาะ
ค่ะ
ล่างนั่นเพิ่นให้ วิ่งสอง
ล่างวิ่งสอง
จ้า เพิ่นก็ให้ประกบคู่เพิ่นก็ให้72
เพิ่นให้สองตัวเดียวบ่แม่ข้างล่าง
ข้างล่างเพิ่นให้ท้ายสองให้72กับ52
อ๋อสองนี่อยู่ท้ายแม่นบ่ค่ะ
สองนี่อยู่ท้ายเพิ่นว่า
เพิ่นให้เลขวิ่งตัวเดียวคือสอง
เพิ่นให้เลขวิ่งคือสอง
72กับตัวใดก็แม่
52
52
จ้านี่คือเลขล่าง
มีสองคู่บ่แม่วง
จ้าเพิ่นให้สองคู่
เพิ่นเน้นคู่ใดคะแม่
เพิ่น ให้วงให้72
อ๋อวงให้72
ซื้อให้มันเป็นเพิ่นว่า
ค่ะ เลขปู่นี่ต้องซื้อขึ้นซื้อลงเนาะ
จ้า
ค่ะ
อันบน เพิ่นให้วิ่งเจ็ด เด่นเจ็ดร่องหก
วิ่งเจ็ดรองหกเน้นที่เลขเจ็ดแม่นบ่คะแม่
จ้า ฮะ
เน้นเลขเจ็ดแม่นบ่คะ
จ้าเพิ่นเน้นเจ็ด
ค่ะ
เพิ่นไปประกบคู่ให้นั่นก็คือ627
627
607
607
657เพิ่นให้ท้าย7 ล้านเปอร์เซ็นต์เพิ่นว่า
657ท้าย7 ล้านเปอร์เซ็นต์
เพิ่นว่าล้านเปอร์เซ็นต์ร้อยอันท้ายเจ็ดนั่น เพิ่นก็บอกแม่วิ่งอยู่ได้ล่ะแม่ก็บ่มีเงิน
ค่ะ เอาเลขสองตัวเพิ่นให้ตัดเอาในนี่บ่คะแม่
เลขสองตัวน่ะเพิ่นวงให้น่ะคือ6 6อัน70โอ้607
เลขสามตัวนี่607ให้วง
จ้าเพิ่นก็เล่นท้ายเจ็ด
แล้วเลขสองตัวเพิ่นให้ตัด27 07 57นนทิยาเข้าใจถูกบ่
อันเพิ่นว่าคันมันลดลงมามันก็สิเป็น97 87เท่านี้เลขบ่ไปไกลปานนั้นเพิ่นว่า
แม่
จ้า
ตอนเพิ่นเฮ็ดอันเพิ่นเขียนเลขสะเอาเลขสองตัวให้บ่ สองตัวบน
สองตัวบนนั้นเพิ่นเขียนเป็นสามตัวบนเพิ่นวงให้607ตัววงเพิ่นนั่น
ค่ะ
เพิ่นเลยว่าเจ็ดเนี่ยคันมันลดลงมามันก็สิเป็น97ลดจากศูนย์ลงมาเป็น97เป็นอัน97แล้วก็สิเป็น87เท่านี้เลขบ่ไปไกลเพิ่นว่าคันมันบ่ตรงก็บ่ไปไกล
อืมเพิ่นให้97กับ87
จ้าตัวเพิ่นว่าคันมันลด คันบ่ลดมันก็ตรง
อืม
เพิ่นว่า เพิ่นให้ท้ายเจ็ด
เอ้า สรุปว่าหนูจะทวนได้ว่าจะตรงกันกับความคิดที่แม่ให้หนูสัมภาษณ์ แนวทางของปู่ผู้พันปื๊ดงวดวันที่1กันยายน2566เลขข้างล่างนี่เพิ่นให้2อยู่ท้ายให้วิ่งเลข2ให้72 กับ52ตัวเน้นคือ72ตรงกันบ่คะแม่
จ้าจ้า จ้ะ ตรงอยู่ค่ะ
สำหรับข้างบนนี่เพิ่นให้เลขวิ่งเลขแล่น7กับ6เน้นที่เลข7
จ้า
เพิ่นจับคู่ให้เลข3ตัวจะเป็น627
จ้า
607
จ้า
657
จ้า
607นี่เป็นตัวเน้นเพิ่นบอกว่าถ้าเป็นตัว
เป็นตัววงเป็นตัววง
วงกลมเลย
จ้า
เพิ่นบอกว่าถ้าเลขเถิบลงมามันจะเป็น97กับ87นนทิยาลงถือบ่คะแม่
ลงถือกอยู่เพราะว่าเพิ่นว่ามันสิขึ้นสูงขึ้นไปบ่ได้เพราะว่าศูนย์ศูนย์แล้วมันสิขึ้นไปบ่ได้เพิ่นว่าคันลงมาคือลงมาตัวนี้เด้อเพิ่นว่าจั่งซี้
อ๋อลงมา 97กับ 87แม่นบ่ค่ะ
ก็กัน จ้าลงมาก็สิมันต้องเป็นเท่านี้บ่ต้องซื้อพอ10ตัวดอกเพิ่นว่า
เพิ่ นบอกว่า7ท้าย7 ล้านเปอร์เซ็นต์แม่นบ่ค่ะ
จ้าเพิ่นว่าจั่งซั้นน่ะ
สรุปว่ามีซ้ำนี่ฝันบ่ค่ะแม่ปู่เพิ่นฝันบ่
เออ อันปู่เพิ่นฝันอยู่ว่าซั่นแม่แปลว่าเพิ่นได้607อยู่โรงพยาบาลว่าซั่น
อ๋อปู่เลขฝันของปู่อยู่โรงพยาบาลเพิ่นฝันได้3ตัวคือ607
607ปู่ก็สิไปเฝ้านำอยู่ตัวเพิ่นว่านั่งเฝ้าอยู่เทิงหัวอยู่ว่าซั่น
เลขความฝันคือ607 อ้าว
ก็ตรงกันอยู่เด้เนาะ
แม่นค่ะตรงกัน
อืม
อ้าวขอบคุณแม่วงหลายๆเด้อค่ะที่ให้แนวทางนะคะงวดนี้ก็ขอให้ FC โชคดีกันแนวทางของปู่ผู้พันปืดขอบคุณแม่วงที่เป็นสะพานบุญให้นะคะฝากบอกปู่แน่เด้อค่ะให้ปู่หายเร็วๆนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
จ้าจ้า ก็ว่าจั่งซั้นล่ะก็อยากให้เพิ่นหายไวๆล่ะอาศัยเพิ่นอยู่เนาะ
ค่ะขอบคุณแม่เด้อค่ะที่แม่เป็นสะพานบุญให้นะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
จ้าจ้าจ้า สวัสดีจ้า
ค่ะพ่อแม่พี่น้อง FC ก็สิได้ยินแล้วนะคะเสียงสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยากับแม่วงนะคะแม่วงเป็นลูกศิษย์ของปู่ผู้พันปืดนะคะเอาแนวทางฝากแม่วงให้นนทิยาโทรสัมภาษณ์เอานะคะนนทิยาจะอธิบายตัวเลขอีกรอบนะคะอยู่ในนี้มีเลขสูตรกับเลขความฝันของปู่นะคะปู่เพิ่นให้ข้างบนนะคะให้วิ่ง7กับ6นะคะเน้นที่เลข7 7อยู่ท้ายนะคะเลข3ตัวเพิ่นก็จะให้627 607กับ657นะคะ607เป็นตัวเน้นนะคะเลข2ตัวก็จะมีเพิ่นบอกว่าถ้าลดลงมามันจะเป็น97กับ87 เลข7นี่อยู่ท้ายล้านเปอร์เซ็นต์นะคะ ปู่บอก แล้วเลขความฝันของปู่ฝันตอนอยู่โรงพยาบาลคือ 607 นะคะ ที่นนทิยาเขียนไว้ตัวสีแดงนะคะ สำหรับข้างล่างนี่เป็นเลขวิ่งเลขแล่น2ตัวเดียว2อยู่ท้ายคือ 72 กับ 52 แล้วเพิ่นก็เน้นให้72นะคะ งวดวันที่ 1 กันยายน 2566 ทั้งหมดทั้งมวลนี่เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ นนทิยาก็ขอยุติแนวทางของปู่ผู้พันปื๊ดงวดวันที่ 1 กันยายน 2566 ไว้เพียงเท่านี้นะคะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่โชคดีสวัสดีค่ะ